สวัสดีค่ะ พบกับ Jarukun channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukun channel จะชวนทำผัดมักกะโรนีกุ้งค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็นำมักกะโรนีนะคะมาต้มค่ะ ต้มนานประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ลองดูนะคะว่าเขาสุกหรือยัง ตอนต้มให้ใส่เกลือแล้วก็น้ำมันพืชลงไปด้วยค่ะ ได้มักกะโรนีแล้วนะคะ เราก็ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมเจียวให้หอม นำกุ้งที่แกะไว้แล้วนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ผัดให้ค่อยพอสุกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำกุ้งขึ้นมาเลยค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นำมักกะโรนีลงไปผัดเลยค่ะ เมนูนี้เราทำทั้งหมดสี่จานนะคะ เริ่มใส่ผักกันเลยค่ะ หอมหัวใหญ่ แครอท ข้าวโพดอ่อน มะเขือเทศ ก็เริ่มปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้นั่นคือซอสมะเขือเทศนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ชิมรสกันตามชอบเลยค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่น้ำมันลงไปข้างๆกระทะเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ ใช้ทั้งหมดสี่ใบนะคะ เพราะว่าเราทำสี่จานค่ะ แล้วเราก็ปล่อยให้เขาเซตตัวสักครู่นะคะ ยังไม่ต้องรีบคนค่ะ เขาจะได้ไม่เละจนเกินไป พอเขาเซตตัวได้สักครู่นะคะ เราก็คนนะคะ ไข่ให้ทั่วกับมักกะโรนีที่เราผัดไว้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราก็ชิมรสตามชอบค่ะ ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ เพื่อความนัว เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีและสุกดีแล้วนะคะ เราก็โรยผักชีข้างหน้าเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เตรียมตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มักกะโรนีผัดกุ้งนะคะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้ Jarukun channel ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน